ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ วันนี้มาในหัวข้อ Random ข้อความในใจที่เขามีถึงคุณนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ และมีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ คุณและเขาอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างกัน มีความไม่เข้าใจกัน มีความที่ต่างคนต่างยึดมั่นในความคิดของตัวเอง อาจจะเป็นประเด็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่เคยพูดกันมาแล้ว แต่ยังมีความดื้อด้าน ใน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะยอมปรับ นะคะ ยอมเปลี่ยนให้เข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ย อืม มันมี ความฟุ้งอยู่เนาะ เหมือนทั้งคุณและเขาอ่ะอาจจะฟุ้งคิดเรื่องราวต่างๆ ฟุ้งคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ถ้าฉันทำอย่างนี้ ถ้าฉันทำอย่างนั้น หรือถ้าเขาทำอย่างนี้ ถ้าเขาทำอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคิดค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบเหมือน บางทีอ่ะคุณอาจจะให้ความสำคัญกับเขา มากจนเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันก็มีความแบบ มีความแบบหนักแน่นในตัวของมันเองอยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่า มันมีพลังงานของความฟุ้งๆ คิดวนๆ คิดมากมาย โดยที่แบบ มันอาจจะไม่จริงก็ได้อะค่ะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะหนักแน่นในตัวเองเอาไว้ แล้วก็เชื่อมั่นในความ คุณค่าของตัวเองอะนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะคุณเป็นคนสำคัญ ว่าจริงๆแล้วอะคุณเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะ อืม ถ้าอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกว่าเวลาเขาฟังเพลงอะ เขาก็นึกถึงคุณนะคะ เวลาฟังเพลงอะไรก็นึกถึงคุณไปหมดเลย แล้วก็จริงๆแล้วเขารักคุณค่ะ แล้วก็ยังมีใจดีๆให้กับคุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆ มีความปรารถนาดีที่อยากจะหยิบยื่นให้ นะคะ เขาชอบรอยยิ้มของคุณ อยากที่จะทำให้คุณยิ้มได้ ชอบที่จะเห็นรอยยิ้มของคุณนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก เขาอยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้เขาเป็นห่วงคุณนะ ว่าคุณจะทำงานหนักไปไหม หรือหักโหมไปไหม หรือช่วงนี้คุณดูเหนื่อยๆหรือเปล่า เขาอยากจะให้คุณพักนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาอยากให้เราอะมีช่วงเวลาได้พักนั่งคุยกันสบายๆนะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ อยากจะมีเวลาตามลำพังสองคนนะคะ อยากจะมีเวลาที่ได้แอบอิงแนบชิดกันนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ยเพื่อคุณเสมอนะคะ ไม่ได้หายไปไหนที่เห็นนิ่งๆเงียบๆไปเนี่ยก็ยังอยู่ตรงเนี้ย นะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันว่า ถ้าอยากจะแนะนำอะไร สำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรคะ ถ้าอยากจะแนะนำว่า เออ อ่า คุณอาจจะต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยนะ ไม่ใช่แบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแล้วไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกอะค่ะนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พยายามทำชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้านะคะ อย่าย่ำอยู่กับที่ โฟกัสกับตัวเองในการมุ่งไปข้างหน้าทำตามความปรารถนาของตัวเองที่ตัวเองต้องการ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีกันได้เหมือนในอดีตอีกครั้งนะคะ หรือถ้าไม่ดีขึ้นเท่าในอดีต คุณก็อาจจะได้พบความรักครั้งใหม่ที่เป็นความรักที่แบบ ต่างวัย หรือเป็นความรักที่ให้ความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน หรือกระทั่งว่าเป็นความรักที่แบบ อ่า ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งได้ในเร็วๆนี้นะคะ แต่คุณน่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เพราะไพ่ขึ้นว่าต้องเปลี่ยน นะคะ เพราะว่าถ้ายังทำแบบเดิม ความสัมพันธ์ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นแบบเดิมนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้กลับมาสำรวจใจตัวเอง สำรวจอารมณ์ตัวเอง รู้ว่าอารมณ์ตัวเองเป็นยังไง ควรจะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง ควรจะทำยังไงกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม หรือคุณไม่ได้ต้องการ หรือคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน คุณมีความรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วคุณอยากจะรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้กันแน่ ให้ลองนึกภาพของความรู้สึกที่เราอยากจะมีในความสัมพันธ์นี้นะคะ สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่า ให้เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง หนักแน่นในความคิดของตัวเอง แต่ อันนี้ก็คือการที่แบบเรา รู้ว่าอะไรที่ดีต่อตัวเองและอะไรที่ไม่ดีต่อตัวเองด้วยนะ อะไรที่ไม่ดีต่อตัวเองให้ตัดออกนะคะ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันดีต่อตัวเองอ่ะ ก็อาจจะต้อง นำมาปรับปรุงแก้ไข นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาเจอข้อความนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นความบันเทิงสำหรับคนที่มารับฟัง หรือเป็นพลังงานดีๆสำหรับคนที่มารับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ กดติดตาม กด follow กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ